เขาชื่นชอบผลงานเราแล้วเขาก็แบบว่าเหมือนตระกูลเขาก็ใช้ของเราก็ FaceTime คุยกันก็สั่งตัด1.5 ล้านก็มี ต้องบอกก่อนงานแต่งงานมันไม่มีผิดไม่มีถูกคือของพี่พี่ก็ยังเชื่อเรื่องของวัฒนธรรมอยู่ขนบธรรมเนียมประเพณีอยู่ว่างานแต่งงานเป็นงานที่แบบศักดิ์สิทธิ์อ่ะ ใช่ครับคือเราพยายามถ่ายทอด character ของคนแต่ละคนที่ออกมาไม่เหมือนกันฉะนั้นการตีโจทย์ของฟินาเล่ก็จะยาก ครับผมปลาฟินาเล่นะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทฟินาเล่เวดดิ้งสตูดิโอจำกัดครับผม พี่ตั้งใจตั้งแต่ต้นเลยนะครับตั้งแต่เด็กเลยดีกว่านะครับผมเรามีความตั้งใจเลยว่าเราอยากเป็นดีไซเนอร์นะครับผมแล้วเราก็เลิกที่จะเรียนเลยตั้งแต่ม.3 เลยนะครับเริ่มที่จะเรียนตั้งแต่ก้าวเข้าสู่กระบวนการของการตัดเย็บนะครับรวมไปจนถึงการทอผ้าเส้นใหญ่ต่างๆเลยครับผมครับ คือฟินาเล่เนี่ยครับเหมือนเปิดมานานแล้วนะครับผมแล้วก็ทำธุรกิจแบบว่าครบวงจรการแต่งงานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัดชุดแต่งงานนะครับภาพแต่งงานพรีเวดดิ้งต่างๆรวมไปจนถึง ชุดที่วันสำคัญเลยทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวทั้งคู่เลยนะครับผมแล้วก็ตัวพี่เองเนี่ยอยู่ในวงการธุรกิจแต่งงานมา 19 ปีครับผมนะครับซึ่งมีช่วงหนึ่งดีกว่านะครับปัญหาเวดดิ้งเนี่ยเกิดขึ้นเป็นข่าวแบบคึกโครมเลยในเรื่องของธุรกิจเวดดิ้งที่เกิดปัญหากันนะครับกับระหว่างลูกค้ากับ เจ้าของกิจการนะครับก็คือมีการปิด กิจการนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีหลายๆแบรนด์เลยแล้วก็เป็นปัญหาของธุรกิจเวดดิ้งนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยพี่ก็มีโอกาสได้รับเกียรติจากPost Today นะครับผมก็คือว่ามาให้สัมภาษณ์นะครับผมแล้วก็บอกว่าพี่ปาครับอันเนี้ยคือผมขอเลยนะครับจริงๆก็ไม่ได้รู้จักน้องเป็นการส่วนตัวนะครับผมเหมือนน้องก็ไม่ทราบว่าน้องไปเช็คประวัติอะไรไงมานะครับผมแล้วบอกคนนี้แหละก็คือปลาฟินาเล่นี่แหละคือเหมาะสมแล้วที่จะเป็นเจ้าพ่อเวดดิ้งของประเทศไทยครับผม พี่เริ่มต้นมาทั้งหมดเนี่ยรวมจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับก็คือ 19 ปีและกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่ 20 นะครับในเดือนกันยายนครับผม ในช่วงที่ผ่านมานะครับ 19 ปีเนี่ยเราก็เจออุปสรรคมาเป็นช่วงๆดีกว่านะครับอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับธุรกิจแต่งงานสำหรับพี่เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากคู่รักคู่บ่าวสาวใดๆเลยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นวิกฤตไม่ว่าจะเป็นวิกฤตทางการเมืองบ้างนะครับรวมไปจนถึงผลกระทบจากโควิด -19 นั่นเองนะครับที่แบบว่าร้ายแรงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของม็อบการเมืองต่างๆรวมไปจนถึง อุทกภัยนะครับจำได้แม่นเลยว่าช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีปัญหาคือน้ำท่วมนะครับทั่วเลยนะครับผมจนมาถึงแบบว่ากรุงเทพแล้วจะแต่งงานได้ไหมการจัดเลี้ยงฉลองจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับเพราะว่าน้ำก็เป็นมวลน้ำที่มหาศาลนะครับผมตอนนั้นก็คือว่าเป็นข่าวที่ยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยพี่มีความรู้สึกธุรกิจตรงช่วงนั้นเนี่ยยังไม่กระทบเท่ากับโควิด -19 นะครับผมในช่วงแรกของโควิด -19 เนี่ยพี่ปา ต้อนไว้เลยว่ายังไงก็คงไม่ร้ายแรงนะครับต้องบอกก่อน1กับ2เนี่ยฟินาเล่ไม่ได้กระทบเลยนะต้องเรียนตรงๆเลยนะครับมาช่วงที่3เนี่ยแหละที่ส่งผลก็คือว่าการล็อกดาวน์นั่นก็คือว่าคู่บ่าวสาวไม่สามารถที่จะแต่งงานได้นั่นเองนะครับทำให้คู่บ่าวสาวต้องเลื่อนไปเลยนะครับแล้วก็การเลื่อนเนี่ยตลอดระยะเวลาก็ไม่สามารถที่จะกำหนดได้อีกว่าลูกค้าเนี่ยจะแต่งปีไหนอะไรไงเลยครับผม ในช่วงนั้นต้องบอกว่าด้วยเราดูแลพนักงานเยอะดูแลทีมงานเยอะนะครับ เพื่อให้ทุกคนเดินได้ดีกว่านะครับพี่ก็มีความรู้สึกว่าสิ่งแรกเลยที่เราขอพนักงานทีมงานทุกคนเลยคือ1นะครับ ขอในเรื่องของระยะเวลาการทำงานคือลดในเรื่องของจำนวนวันนะครับแล้วก็ อย่างฝ่ายเสื้อผ้าเนี่ยต้องบอกก่อนว่าชุดแต่งงานเนี่ยมันใช้ระยะเวลาการทำที่นานอยู่แล้วนะครับอย่างตัดเย็บก็ใช้ประมาณ 2-6 เดือนอยู่แล้วแล้วก็ใช้เวลาช่วงนั้นแหละนะครับในการเก็บสต็อกของลูกค้าออกมาทำนะครับที่ลูกค้าจองไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราก็เปิดโปรโมชั่นดีกว่าเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยคู่แต่งงานก็ไม่สามารถที่แต่งงานได้แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่ามันไปกระทบเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจวิกฤตต่างๆเลยฉะนั้นปุ๊บเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือออกแบบชุดตัดชุดเพื่อให้ หลายๆท่านนะครับได้ไปทำบุญนะครับแล้วก็พี่เองเนี่ยก็เปิดโอกาสเลยว่าเราจะต้องมีทั้งออนไลน์ออฟไลน์ทุกอย่างเลยดีกว่านะครับเพื่อให้ลูกค้าสัมผัสฟินาเล่ได้มากขึ้นฉะนั้นเนี่ยเราเปิดโปรโมชั่นเลยว่า ให้คุณเนี่ยมาตัดชุดกับเราในราคาที่จับต้องได้ก็คือลด 50% ครับผม พี่สำหรับพี่เองพี่มองมุมว่าความจริงใจความซื่อสัตย์ต่อคู่รักคู่แต่งงานต่อลูกค้าในสายอาชีพทุกองค์กรเนี่ยพี่ถือว่าเป็นหัวใจหลักมากกว่าในการดำเนินการได้นะครับสามารถที่จะประกอบกิจการทางการค้าธุรกิจไปได้นะครับคือคุณต้องมีความซื่อตรงตั้งมั่นนะครับแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อคู่แต่งงานและก็ลูกค้าของเราทุกคนครับผม
พี่ปาก็เห็นเจ้าสาวมาเยอะเนาะตลอด
ครับ
19 ปีย่าง 20 ปีนี้ พี่ปารู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบผู้หญิงคนนึงได้ใส่ชุดเจ้าสาวของพี่ปาเองในวันพิเศษของเขา
คือเรารู้สึกว่าเราประทับใจทุกครั้งดีกว่านะครับผมที่ได้เห็นเจ้าสาวนะครับเห็นลูกค้าของเราเนี่ยแหละทั้งเจ้าสาวเจ้าบ่าวเลยได้ใส่ชุดของฟินาเล่แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากให้ชุดแต่งงานเราเนี่ยเหมือนมนต์มหาเสน่ห์เลยดีกว่านะครับที่ว่าผู้ใส่เนี่ยจะเป็น signature และบ่งบอกได้เลยว่าอันเนี้ยเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เราคือแบรนด์ฟินาเล่เวดดิ้งนั่นเองครับผม ต้องบอกว่าแน่นอนครับคืองานวิวาห์เนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับมันเป็นเรื่องของคนสองคนคุณอาจจะแต่งงานสถานที่แต่งงานที่ไหนก็ได้คุณอาจจะแต่งชุดแบบไหนก็ได้นะครับพี่มีความรู้สึกว่า เป็นสิ่งที่ คู่รักต้องคุยกันนะครับผมแล้วก็เราก็สำหรับแต่ตัวพี่เองพี่ก็จะมองมุมของพี่เองว่างานแต่งงานเนี่ยเป็นพิธีมงคลเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ฉะนั้นปุ๊บเนี่ย อย่างการแต่งกายต่างๆพี่ก็ยัง คงไว้ในเรื่องของความหรูหราความอลังการแต่ว่าอาจจะมีมินิมอลบ้างแต่ว่าก็ต้องไปในแบบว่าสถานที่ที่เราแต่งงานให้เหมาะสมกับโอกาสและก็กาลเทศะครับผม ต้องบอกว่ามินิมอลเนี่ยสำหรับพี่เองนะครับคือแบบเนี่ยจะเน้นเรียบแบบไม่ได้เป็นทางการมากนะครับแต่ว่ามีความเป็นเนื้อผ้ามีเอกลักษณ์ความงาม cutting ต้องเป๊ะนะครับคือตัวพี่เองเนี่ยจะไม่ค่อยชอบการ retouch ภาพเท่าไหร่นะครับพี่ก็จะมองมุมว่าอยากให้คู่รักคู่บ่าวสาวเนี่ยได้เห็นความละเอียดเมื่อคุณใส่ไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเนื้อผ้านะครับวัสดุต่างๆที่อยู่บนตัวร่างกายของคุณเนี่ยก็ต้องมีความพิเศษอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น elegant หรือว่ามินิมอลพี่คิดว่าทุกอย่างคือมันเป็นชุดมงคลนะครับผมแล้วก็อยากให้เป็นชุดที่พิเศษจริงๆนะครับผมว่าออกมาแล้วเนี่ยเราใส่แล้วเนี่ยเราก็ถึงแม้จะมินิมอลเราก็ยังมีความสง่าในตัวครับผม อย่างตัวพี่เองเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนเลยว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วธุรกิจมันเปลี่ยนไปรูปแบบเปลี่ยนไปองค์กรเปลี่ยนไปทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราจะเดินต่อไปได้นะครับคือการเดินอย่างระมัดระวังนะครับผมแล้วก็ช่วงเวลาการเดินทางของชีวิตคนเนี่ยสำหรับพี่ว่ามันยาวไม่ว่าจะเป็นธุรกิจกิจการใดก็แล้วแต่พี่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำได้คืออย่าประมาทนะครับกับชีวิตครับผม พี่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้จาก ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับธุรกิจฟินาเล่นะครับ ในเรื่องของการใช้เนื้อผ้าวัสดุคุณภาพนะครับซึ่งพี่ถือว่าเป็นหัวใจหลักเลยนะครับผมคุณภาพของสินค้านะครับผมแล้วก็รวมไปจนถึง ในเรื่องของการใช้ นะครับการให้ข้อมูลการบริการกับลูกค้านะครับทีมงานทุกอย่างต้องมีความซื่อสัตย์ครับผม ในอนาคตมองมุมว่าธุรกิจแต่งงานนะครับพี่ว่าก็ยังก้าวไปได้ครับผมคือพี่ยังมั่นใจว่า ในขนบธรรมเนียมประเพณีไทยแล้วนะครับในความ ดำเนินชีวิตคู่เนี่ยนะครับมงคลแรกของชีวิตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าคนไทยนะครับประเพณีไทยก็ยังมีความรักความเป็นไทยอยู่นะครับแล้วก็ ประเพณีแต่งงานนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยังอยู่ในใจของทุกคู่รักนะครับแล้วก็ทุกคู่บ่าวสาวพี่มั่นใจว่าธุรกิจแต่งงานเนี่ย สามารถดำเนินต่อไปได้นะครับแบบนิรันดร์เลยครับผม